สวัสดีครับนะพบกับผมภูมิบารมี FC นะครับก็วันนี้นัดแขกรับเชิญนะครับมานะสัมภาษณ์นะที่วัดประดู่ชิมพีนะครับก็นะระหว่างที่รอแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวนะชมภาพบรรยากาศวัดประดู่ชิมพีก่อนเดี๋ยวพาไปกราบหลวงปู่โต๊ะบนศาลาด้วยนะครับไปครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมพาไปกราบหลวงปู่บนศาลาตามมาครับ นะครับก็ตอนนี้ ผมอยู่กับแขกรับเชิญให้เฮียชุนแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ผม เฟซบุ๊กนะครับชุนพินัยธรรมนะครับชื่อจริงก็ ชุนรัตน์เด่นรัศมีเทพนะครับก็เป็นผู้ที่เผยแพร่พินัยธรรมพระธรรมคำสอนหลวงปู่นะครับแล้วก็มีให้คำปรึกษานะครับ สำหรับคนที่อยากที่ได้พระเครื่องหลวงปู่ที่ถูกโฉลกกับตัวเองแล้วก็ เหมาะสมกับอาชีพหน้าที่การงานของแต่ละคนนะครับ
ก่อนที่เฮียชุนจะมาเข้ารายการเฮียชุนไปที่วัดอินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือว่าผมว่าหลักๆเนี่ยก็คือจะมี
มาครับ
มีอีกเอาอีกสิ่งหนึ่งที่นับถือของชาวฝั่งธนและชาวจีนอย่างผมก็คือพระเจ้าตากสิน
ครับครับ ครับ
ซึ่งผมเนี่ยจะมีมีไปไหว้พระเจ้าตากสินที่วัดอินวัดอินก็อยู่บริเวณถนนเทิดไทย
ครับ อืม อืม
แถวบางยี่เรือครับ
ไม่ไกลมากใช่ไหมครับเฮีย
นะฮะไม่ไม่ไกลจากที่นี้ครับก็คือที่วัดอินเนี่ยจะเป็นที่ที่ประดิษฐานอัฐิของ
ครับ อื
สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
อืม นะครับ
ผมก็จะมีไปไหว้ก็ไปไปขอพรของท่านทุกเดือนแล้วก็มีบอกว่าถ้ากิจการของตัวเองของที่บ้านเนี่ย
อืม ครับ อืมครับ
สำเร็จทางปรารถนาเนี่ย
อืมอืม
ทางตั้งใจก็จะมีไปจุดประทัดให้ทุกๆเดือนนะครับ
อืม นะขออนุญาตอ่า
ครับ
สอบถาม นะครับประวัติเฮียชุนคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับก็ผมเนี่ยประวัติ ก็เป็น จบปริญญาตรีนะครับแล้วก็แล้วก็มี
อืม
มีการทำงาน
ครับ
ในบริษัทต่างๆหลายๆบริษัทมากนะครับ
อืม
การทำงานปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่นะครับก็ทำงานเป็นเป็นที่ปรึกษา
อืมครับครับ อืม
นะครับก็ทำงานได้ระดับล่างขึ้นมาจนระดับขึ้นมาเป็นผู้บริหารปัจจุบันเป็นที่ปรึกษา
ครับ ครับ
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ
อืมครับเฮียชุนเป็นอ่าเกิดที่ไหนครับเฮีย
อ๋อนี่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ที่เราคุยกันอยู่นี่คือบริเวณวัดประดู่ฉิมพีเนี่ยผมเกิดอยู่
ครับ อ่าครับ
ตรงคลองภาษีเจริญครับที่มันตัดอยู่ตรงนี้
อืมตรงข้ามนี่เอง
ใช่ครับตรงข้ามนี่ก็คือว่าผมจะเกิดตรงตรงนั้นเขาเรียกทดน้ำเขาเรียกทดน้ำ
เยื้องๆนี่เอง อืม ครับ
ในทดน้ำเนี่ยตรงทดน้ำเนี่ยจะเป็น วัดปากน้ำน้ำวัดนวลแล้วก็วัดประดู่ฉิมพี
ครับอืม ครับครับ
ซึ่งตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เกิดมาแล้วก็เกิดอยู่ที่ตรงนี้แหละครับครับ
อืมอืมเฮียเริ่มเข้าวงการอ่ะได้ยังไงครับเฮีย
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะสัมผัสกับเรื่องของการซื้อขายพระเครื่องมาได้แต่สมัยเด็กๆสมัยนั้นก็อายุตั้งตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะครับ
อ๋อ ครับครับครับ
แต่จะบอกว่าอันนั้นมันเป็นลักษณะของการสะสมแบบมีแล้วก็แบ่งปันซื้อขายกันไปปกติแต่ปัจจุบันเนี่ยที่มาจริงจังเนี่ย
อืม ครับครับ ครับ
ในการที่แบ่งปันพระเครื่องเนี่ยก็ใน Facebook ตั้งแต่ประมาณนักปี
อืมอืมอืม ครับครับ
สองพันสิบเอ็ด ทำมาเรื่อยๆครับแต่ตอนช่วงหลังๆเนี่ยพยายามจะปรับโหมดตัวเองมาลักษณะของการที่ว่าพอเรามารู้จักเรื่องของธรรมะหลวงปู่
อืม ครับครับ
แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพอรู้จักธรรมะหลวงปู่แล้วปรับเปลี่ยนตัวเองจาก
อืม
กล้าจะจนกล้าที่จะบอกว่าเราเป็นคนที่ครองใช้พระธรรมในการครองพระเครื่อง
อืม ครับครับ
ก็เลยจะปรับโหมดตัวเองในการที่จะ ทำให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจพระเครื่องแบบที่เป็นลักษณะของ ของการที่มันถูกต้อง
อืม
ถูกโฉลกของตัวเอง
ครับครับ
เพื่อถูกโฉลกตัวเองแล้วเนี่ยจะได้พ้นจากเรื่องของ
อืม
ความโลภ
ครับครับ
นะฮะหลายคนที่ไม่มีความรู้เนี่ยก็จะตกอยู่ในความโลภ
ครับครับ
นะครับพระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสไว้ว่า ผู้ไม่รู้ผู้ไม่รู้ย่อมเกิดความทุกข์นะครับ
อืม ครับ
พอผู้ไม่รู้ย่อมเกิดความทุกข์มันจะมีความโลภวิ่งเข้ามาหา
อืม
พอมีความโลภอย่างเช่น คนที่เข้ามารู้จักหลวงปู่เนี่ย
อืม
ยังไม่ทันได้รู้จักพระธรรมเลย
ครับ
แต่ก็โดนคนหลอกไปโดนใครหลอกไปจนเขาก็หนีไป จากยังที่แบบที่ยังไม่รู้จักพระธรรม
ครับครับ
นะฮะงั้นเราเป็นคนที่มีความรู้เราก็ควรที่จะ ให้ความรู้ หนทางของการพ้นทุกข์คือการให้ความรู้อะครับครับประมาณนี้ครับ
ครับครับ แล้วอ่าเกี่ยวกับประสบการณ์ พระเครื่องพุทธคุณหลวงปู่อะครับเฮีย ได้ประสบ
เยอะเยอะมากครับเอาเรื่องล่าสุดเลยแล้วกัน
ครับครับ
เพราะเพราะว่าเรื่องล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ที่เกี่ยวกับการงานก็คือว่า
อืม
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณนักเดือน น่าจะมาเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละก็เดียวกันมาครบหกปีละ
อืมครับ อ๋อ
ในตอนนั้นเนี่ยผมก็ทำงานในหน้าที่ในการวางแผนในการที่จะรับสมัคร
ครับครับ
นักศึกษาฝึกงาน
อืม
ตอนนั้นคือทางบริษัทผมเนี่ยต้องการนักศึกษาฝึกงานแต่ต้องการนักศึกษาฝึกงานแบบที่เป็น
ครับครับ
ฝึกงานแบบที่ประจำ
อืม
ประจำที่บริษัท
ครับ
แบบสองปีเลยปีถึงสองปี
อืม
นะฮะประมาณนั้นคือถ้าจริงๆเด็กฝึกงานทั่วไปนะสี่เดือนเนี่ยมันหาง่ายแต่เราต้องการเด็กฝึกงานแบบทวิภาคี
ใช่ใช่ อืม
ที่ผมก็วางแผนในการที่หาเด็กฝึกงาน จำนวนสี่คนเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมหาได้แล้วอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
อืม ครับ
ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่จะเริ่มต้น
ครับ
เด็กสี่คนนั้นน่ะ
อืม
เอ่อเทผมก็คือปฏิเสธไม่มา
อ๋อครับครับ อืม
เพราะว่าเขาอยากจะทำงานใกล้บ้านนั้นเพราะถ้าเด็กมาฝึกก็ได้ต้องพักที่นี่
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าผมก็รู้สึกเสียใจว่าเอ๋ยมันไม่สำเร็จ
อืม
ก็เลยไปบอกเจ้าของบริษัทเจ้าของบริษัทก็นับถือหลวงปู่เหมือนกันนะก็บอกว่าเจ้าของบริษัทว่าเออปีนี้คงไม่ทันแล้วล่ะคงจะคอไปเป็นปีหน้า
ครับครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าทางเจ้าของบริษัทเขาก็แบบเหมือนกับเรารู้สึกถึงความที่ว่าเขาเสียใจอะว่า
อืม
สิ่งที่เขาวางไว้ว่าถ้าเขาอยากได้เด็กฝึกงานมาฝึกตรงนี้เพราะงานที่บริ
ครับครับ
งานที่นี้เป็นงานเกี่ยวกับ automation
อื ม
นะครับเป็นพวกเกี่ยวกับหุ่นยนต์เป็นวิทเป็นวิทยาการสมัยใหม่อะ
อ๋อ ครับครับครับ
เขาอยากได้เด็กพวกนี้เสร็จแล้ววันวันหนึ่งที่ฝึกไปแล้วเนี่ยอนาคตจะได้เด็กพวกนี้มาทำงานที่บริษัท
อืม ครับครับ
นะฮะ ผมก็เลยความสัมผัสถึงความที่เขาเขาอ่ะผิดหวังอ่ะผมก็เลยพูดกับหลวงปู่บอกหลวงปู่ครับ
อืม
ช่วยหน่อยนะอยากให้ได้ได้สำเร็จภายในปีนี้
อืมครับ
ผมพูดไม่ถึงสิบห้านาทีเนี่ย
อืม
ปรากฏว่ามันมีเสียงโทรศัพท์จากทางธุรการโทรมาว่า
ครับ
มีน้องคือผมมีลงในในพวกสมัครงานไว้อยู่ไง
อืมครับ
บอกมีน้อง จะมาฝึกงาน
อืม
ผมก็เลยสัมภาษณ์
ครับ
ปรากฏผมได้เด็กฝึกงานสี่คน
เหรอโอ้โฮ
ซึ่งมันอัศจรรย์กว่านั้นคือ
อืม
เด็กฝึกงานสี่คนนั้นน่ะเป็นคนที่เกิดที่อำเภอบางคนที
อ๋อครับ
จังหวัดสมุทรสงคราม
อ๋อ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดหลวงปู่
อ๋อใช่ๆๆ
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะเป็นแบบ ผมก็อึ้งนะแบบไอ้ตอนแรกที่สำเร็จเนี่ย
อา
มันก็สำเร็จก็พอแล้วแต่เด็กการเด็กสี่คนเนี่ยอยู่เป็นเด็กบ้านเกิดหลวงปู่อ่ะ
บ้านเกิดหลวงปู่ด้วย
ใช่ใช่เด็กของเทคนิคสมุทรสงคราม
ใช่ อืม
อันอันนี้คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นล่าสุดแล้วนอกนั้นมันมีเยอะแยะมากมายที่บอกว่า
อืม ใช่ๆ
หลวงปู่แบบว่าช่วยผมคิดเองนะหลวงปู่ช่วยนู่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำคัญนะถ้าเราเป็นคนที่
อืมครับ อืม
เป็นคนที่มีศีล
ครับ
และมีสมาธิมีปัญญา
อืม
ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันสำเร็จหมด
ครับ
ที่หลวงปู่เป็นอำนวยพรให้เราอ่ะสำเร็จแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ทำอะไรเลย
อืม
ไม่มีปัญญาด้วยนะผมว่าไม่สำเร็จนะครับประมาณนั้น
ในมุมที่เป็นเฮียชุนพินิจธรรมตอนเนี้ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เล่นพระ
ครับ ครับ
อ่าแนะนำ
ครับ
นะทั้งคนสะสมทั้งพ่อค้าหน้าใหม่
ครับ
เฮียชุนอยู่ในจุดเนี้ยจุดที่ ทุกคนยอมรับเลยอะเฮีย
ครับขอบคุณครับ
แล้วจุดก่อนที่จะเป็นเฮียชุนนะครับ มีมีช่วงเวลาที่ที่ไม่ดีบ้างไหมครับเฮีย
ก็คืออย่างนี้ครับก็คือจะบอกว่า ในอดีตอะตอนที่ช่วงที่ในอดีตเราเป็นคนที่เราเป็นคนหนึ่งอะ
ครับ ครับครับ
ที่ทำงานทำงานได้เก่งมากกล้าบอกเลยแล้วก็เป็นคนที่มีรายได้จำนวนเยอะ
ครับ ครับ
แต่เราเนี่ย ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงไม่ได้เป็นคนที่เก็บเงินได้ดีเพราะเราเป็นคนที่ยังหลงอยู่ในเรื่องของ
อืม ครับ
การกินเหล้าการเที่ยวการเล่นการพนันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม ครับ อา
เก่งแต่ไม่สามารถเก็บเงินได้เลย
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพอเรา แล้วพระเครื่องเนี่ย
ครับ
กับพระหลวงปู่เนี่ย
อืม
มีเยอะเลยแต่ไม่สามารถครองได้เลย
อืม ครับ
มีเสร็จพอมีตังก็เช่ามา
อืม
ไม่มีตังก็ไปปล่อย
ปล่อย
อ่ามันเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย มาโดยตลอดพอเสร็จตอนหลังเนี่ย
ครับ
ชีวิตมันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่า
อืม
เราเริ่มรู้จักพระธรรมแล้ว ผมมาเลิกทานเหล้า
ครับครับ
ผมแต่ก่อนผมเป็นคนที่ ชอบทานเหล้ามากเลยคือเราไม่ได้เป็นคนที่ติดเหล้านะแต่เราเป็นคนชอบบรรยากาศในการร่ำสุรา
อืม ครับ อืม สังสรรค์ด้วยใช่ไหม?
ใช่ใช่คือสั่งนั้นแล้วแล้วการพอเสร็จเรามาเจอเรื่องของธรรมะเนี่ยว่า เหล้าเนี่ย
อืม
มันเป็นการผิดศีล
ครับ
แล้วเป็นการเริ่มต้นของการผิดศีลทุกข้อ
อืม อืม
เช่นเวลาเราทานเหล้าไปเสร็จ
ครับ
เราก็อยากที่จะแบบ สมัยก่อนนะผมทานเหล้าเสร็จผมก็อยากไปตกกุ้งตกปลา
อา ครับ
นะฮะเงินไม่พอที่ไปเที่ยวก็ขโมยหยิบขโมยพระไปปล่อย
อืม <chuckles>
โกหกแฟนด้วยโกหกที่บ้านอีก
อา ครับ อืม
บางทีก็ไป ผิดลูกผิดเมียอะไรอย่างนี้
อืม
สารพัดสารเพอ่ะมันเป็นจุดกำเนิด
เธอแสดงก็เป็นจุดกำเนิดของ ครบครันของเรื่อง
ใช่ใช่กลุ่มเหล้ามันสำคัญมาก
เนาะ อืม ๆ ๆ ๆ
สมัยหลวงปู่ท่านเขามีหลวงปู่ท่านพูดเรื่องรักษาศีลเนี่ย
ครับ
ท่านบอกว่าเวลา รักษาศีลให้ได้นะศีลห้าสำคัญนะ
ครับอืม อืม
คนก็จะบอกว่า ครับ แต่ข้อหนึ่งที่ขอไว้เลยก็คือเรื่องกินเหล้าผมจะกินเฉพาะ สังสรรค์หรือ
อืม
มีงานกับเพื่อน
ครับ ๆ
หลวงปู่ท่านก็จะแบบไม่เคยห้ามนะ หลวงปู่ท่านก็จะบอกว่า พอดีเสียงเรือผ่านไปผ่านมา ท่านก็บอกว่าหลวงปู่ท่านก็จะพูดว่า เออเขาจะบอกท่านก็อึ้มแล้วท่านก็บอกว่า ไม่เขาบอกว่าถ้าหยุดมันไม่ได้ก็อย่ากินตอนที่มีทุกข์
อ๋อ
อ่าเขาก็บอกว่าผมก็แบบผมก็จะจำคำพวกเนี้ย จำคำพวกเนี้ย
ครับ
มากับตัวเองก็จนจนเมื่อประมาณนักแปดเก้าปีที่แล้วเลิกทานเหล้า
อืม
เลิกจริงๆเลยนะ
อืม
ไม่กินแม้แต่นิดนึง
ครับ
เวลาไปสังสรรค์กับที่บริษัทหรือประชุมงานกับเจ้านาย
ครับ
เขากินกันแต่เราไม่กิน
อา
เรานั่งกินชาเขียวกินเป๊ปซี่มันก็คุยได้นะ
อืม ได้ใช่ไหมครับ?
ได้ได้ได้ ได้นะได้นะแล้วเราก็เริ่มที่จะพอเราเริ่มศีลเห็นพอข้อในการกินเหล้าไม่มีแล้วไง
อืม ครับ
เราก็เริ่มรักษาศีลข้ออื่นตามมาได้จน
อืมอย่างอื่นก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับเฮีย?
ใช่ใช่จนล่าสุดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตก็คือผมเลิกสูบบุหรี่
อืม
ผมนี่สูบบุหรี่มาเป็นเวลาทักสามสิบปีได้นะแล้วผมไม่เคยคิดที่ผมจะเลิกสูบบุหรี่ได้อยู่ดีๆเนี่ย
โอ้โฮ ครับๆ
เนี่ยวันนี้ที่เราสัมภาษณ์อยู่เนี่ยวันที่ยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ามีนา
ครับ
วันที่หกมีนาเมื่อปีที่แล้วผมเลิกสูบบุหรี่
อืม
ผมเลิกสูบบุหรี่แบบที่ผมแบบ มองว่า บุหรี่ก็คือการผิดศีลข้อหนึ่ง
อืม
บุหรี่มันแต่ก่อนมันเป็นข้ออ้างนะว่า
ครับ อืม
ผมต้องสูบบุหรี่แล้วผมถึงจะมีความคิด ผมต้องสูบบุหรี่ผมจะคุยกับเจ้านาย
อืม
แต่เราเลิกได้เพราะเรามองว่ามันเป็นสิ่งเสพติดมันเป็นทำให้เราหลง
อืม
อยู่แล้วไปผูกกับมันว่าเราต้องทำเราต้องสูบเราถึงต้องทำได้ต้องอะไรได้ผมก็อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรง
ครับ ครับ
ไม่อยากที่จะบอกว่าจะเขาเรียกไงอ่ะไม่อยากที่ ที่จะจะต้องป่วย
อืม
ใจป่วยแล้วต้องคนมาดูแลเราเราอยากจะดูแลคนผมก็เลยเลิกสูบบุหรี่แบบเลิกแบบ
อืม
เลิกแบบ
เลิกเลย
เลิกทันทีเลยไม่ต้องแบบ ค่อยๆลดต้องอะไรแล้วผมพยายามเลิกสูบบุหรี่มาหลายครั้งมากนะแต่ผมไม่เคยทำได้สำเร็จเลยเต็มที่ก็ สองเดือน สามเดือนแล้วก็เวลากุ้มใจเวลาอะไรก็
ครับ
กลับมาสูบอีก แต่คราวนี้ผมเลิกสูบไปเลยผมเลิกแบบว่าเลิกแบบณวันนั้นแล้วผมไม่เคยสูบอีกเลย
ขอโทษนะครับเฮีย บุหรี่กับเหล้าอันไหนเลิกยากกัน
บุหรี่กับเหล้าเนี่ยบุหรี่เลิกยากกว่า
บุหรี่ใช่ไหมฮะ
ใช่คือคือคือเหล้าเนี่ยมันต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่นึกจะกินก็กินได้
อ๋อ ครับครับครับ
ผมต้องกินอย่างที่เออมีไง ตกเย็นทำงานมากับเพื่อนกับอะไร
อืม ครับ
ไปออกทริปต่างจังหวัดแล้วก็กินกัน
อืมสังสรรค์เจอพบปะอะไรอย่างงี้
สังอาใช่ไอ้แต่บุหรี่มันอยู่กับเราตลอดเวลา
อ่าบุหรี่คือเราเรา
ใช่
สมองก็คือเราอยากดูดก็ต้องดูดอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
พูดพูดพูดง่ายเวลาขับรถเนี่ย
อ่า
รถติดปุ๊บหรืออะไรเงี้ยก็เปิดกระจกสูบบุหรี่ละ
อ่าเอาละ อืม แล้วเอ่อ คำว่าพินัยธรรมหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ที่ไปที่มาเป็นยังไงครับ
คำ คำว่าพินัยธรรมเนี่ยจริงๆแล้วพินัยธรรมก็คือตามที่ทางผู้ใหญ่เล่ามาก็คือว่าประมาณนักปีสองพันร้อยสิบเนี่ยสมัยนั้นน่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
หลวงปู่ท่านตัดท่านให้นักเรียนตัดกระดาษที่เหลือใช้อ่ะโรงเรียนวัดดูฉิมพี
อืม ครับครับ ครับ
เนี่ย
ครับ
ตัดกระเดือดวัดดูในทรงน้ำตัดกระดาษที่เหลือใช้เนี่ยมาให้ท่าน
อืม ครับ
แล้วท่านก็เขียนเหมือนไดอารี่
อ๋อท่าน อืมอืมอืม
ท่านก็เขียนเหมือนกับวันนี้ท่านเจออะไรมาท่านก็เขียน
ครับ
มันเป็นพระธรรมที่ท่านเขีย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 นอ่านนะ
อืม อืม
อดีตเนี่ยสมัยตอนที่โบราณเลยนะท่านก็เคยพูดไว้
ครับ อืม
ว่าอนาคตภายภาคหน้าคนจะรู้จักแต่พระเครื่องของท่าน
อืม
ไม่มีคนรู้จักพระธรรมของท่าน
ครับครับ
หลายคนเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยก็รับปากท่านว่าจะทำให้คนรู้จักพระธรรมแต่ต้องบอกถึงว่าอดีตมันไม่ได้เหมือนกับ
อืม
ไม่เหมือนในยุคปัจจุบันที่มันมีโซเชียลไง
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่มีก็ไม่มีใครเขาเขาทำได้ไงแบบว่าประมาณนั้นใช่ใช่มันไม่ได้ง่ายหรอกแล้วหลวงปู่เขียน
อืม การจะเผยแพร่ไม่ง่ายใช่ไหม อืม
เป็นภาษาแบบหลวงปู่ท่านท่านตั้งแต่เด็กท่านเขียนภาษาบาลีสันสกฤตมาตั้งแต่เด็กไงท่านก็เลยแบบเขียนไม่ค่อยชัดนะ
อ่า ครับครับ อืม
กระดาษเนี่ย
ที่หลวงปู่เขียน
ใช่แล้วมาแปลแล้วก็เขียนอยู่แล้วก็
อืม อืม
อยู่ในเนี่ย
ครับครับครับ
อยู่ในแชร์อยู่ในไลน์ทุกๆเช้าทุกๆวันน่ะ
อืม
ผมเห็นปุ๊บผมก็รู้สึกเอ้ย มันเป็นคำสอนน่ะที่ดีผมก็อ่านอ่านอ่านแล้วผมก็เลยมาติดต่อท่านบอกว่า
อืม ครับ อืม
เฮ้ยผมขอเอาไปเผยแพร่ได้ไหม
อืม
ท่านก็ถามผมคำเดียวเลย หรือ หรือหรือคิดว่าคนก็จะเชื่อเหรอเป็นลายมือหลวงปู่
อืม
ผมบอกผมผมไม่ได้คิดเรื่องเรื่องลายมือ
อืม
ผมคิดเรื่องว่า คำแปลนั่นน่ะมันมีประโยชน์
ครับ อืม
ผมขออนุญาตเขาก็เลยให้ผมผมก็เลยหลังจากนั้นมาตั้งแต่วันนั้นมาเลยอะทุกๆเช้า
อืมครับ
แสงแรกของตาผมที่ตื่นขึ้นคือ ผมก็จะไปก๊อปปี้
อืมครับ
ของเฮียรุ่นพี่ผมเนี่ยแล้วผมก็จะมาลงทุกๆเช้าทำต่อเนื่องมาตลอด
ครับครับ อืม ครับครับ
ทีนี้พอทำมาเนี่ยคนก็เริ่มเข้ามาถามละ
อืม
ใช่ลายมือหลวงปู่เหรอหรือจะอะไรอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ผมก็จะเล่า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 ให้เขาฟังได้โอกาสที่จะเล่าเล่า
อืม ครับ
แล้วหลายหลายคนก็ไปแชร์ต่อหรือจะอะไรต่อ
อืม ครับ
หลายหลายคน ทะเลาะกับพ่อแม่
อ๋อ
แล้วก็ไปเจอเรื่องนี้
อืมอืม
ในที่หลวงปู่เขียนโดยบังเอิญแล้วก็รู้สึกกลับไป
ครับ
ขอโทษพ่อแม่
อืม
หลายคนผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะ เป็นรุ่นน้องผมเนี่ย เขาเนี่ย สูญเสียลูกเขา
อืม
ลูกเขาโดนยิงตายจากที่ว่า หลานเนี่ยเอาปืนเนี่ย
ครับ
จากพ่อตาเนี่ย เอามาเล่นน่ะเด็กเล่นกันแล้วเป็นปืนจริงๆอ่ะแล้วยิงลูกเขาตายอ่ะ
อืมครับครับ ครับ อืม
แล้วเขาโกรธแค้นคนไปทั่วเลย
อืมครับ
แต่วันหนึ่งเขาสงบได้จากการที่เขาอ่านพินัยธรรมนี่แหละว่า
อืม
การให้อภัยมันมีคุณค่ามันมีอะไรบ้าง
ครับครับ อืม
เขาเลยสงบหลายสิ่งหลายอย่างผมเห็นคนที่เลิกทานเหล้าเนี่ย ผมไม่ได้บอกเลิกทานเหล้าแบบผมนะ
ครับ
ที่เขาอ่านพินัยธรรม แล้วเขาเลิกทานเหล้ามาหลายคนมาก
อืมครับครับ
แล้วเขากลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุข
อืม ครับ
ผมเห็นคนเยอะแยะมากมายเลยผมเห็นคนที่ เขาเขาดีเขาเจริญในหน้าที่การงานเพราะการอ่านธรรมะหลวงปู่ก็เยอะหลวงปู่นี่ยิ่งกว่าศาสตราจารย์อีก
ครับ ครับอืม อืมครับ
ท่านรู้ทุกเรื่อง
อืม
ท่านท่านท่านเขียนออกมา หลายเรื่องมากประมาณนั้น
อืม เฮียชุนทำกี่เล่มแล้วตอนเนี้ยเล่มที่เท่าไหร่แล้วครับ
ผมไม่ได้ไปทำครับคือเจ้า รุ่นพี่ผมเป็นคนทำตอนนี้ทำมาถึงเล่มที่สิบสาม
อืมครับ สิบสามแล้ว
ใช่ก็คือจะบอกว่าจริงๆอภินัยธรรมเนี่ยมันจะมีเล่มแรกก็คือเขาเรียกเล่มฉบับศูนย์
อ่าครับ
เป็นเล่มใหญ่ แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยก็จะมีทำเป็นเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มเรียงมาแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกันนะ
อืม ครับครับ
อย่างน้องภูมิก็เคยได้ไปเล่มหนึ่งเหมือนกันเล่มเล่มไม่ใช่น้องภูมิได้เล่มเล่มที่สิบอ่าตอนนี้มันเล่มเล่มสิบสามมันจะไม่ค่อยคือคือคืออย่างเงี้ยผมไม่อยากให้
ใช่ เหมือน สิบหรือเปล่านะเนาะ อืม
ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนเนี่ย
ครับ
ได้ทุกเล่มเพราะว่ามันจะกลายเป็นคอลเลกชันแค่ว่าคุณจริงๆอ่ะได้ธรรมะในหนึ่งเล่มนั่นน่ะมันประมาณทัก
ครับ อืมอืม ครับ
ในหนึ่งเล่มประมาณสักสี่สิบสี่บทถ้าผมจำไม่ผิดนะยี่สิบบทหรือสี่สิบสี่บทเออประมาณสี่สิบสี่บทเนี่ย
อืมครับครับ อืม
คุณอ่านให้สี่สิบสี่บทเนี่ย
อืม
แล้วลึกซึ้งมันก็ดีแล้วไงแต่เป็นวาสนาที่ใครจะได้มากกว่าตรงนั้นก็แล้วไปซึ่งวินัยธรรมเนี่ยมันไม่ได้มีการที่ว่าจะไปเขาเรียกว่าไงไม่ได้ไม่ได้มี
ครับครับ อืม ครับครับ
เอ่อจำหน่ายไม่ได้มีอะไรหลายคนก็เข้ามาถามว่าต้องทำบุญเท่าไหร่ต้องอะไรเท่าไหร่ทำโดยกำลังทรัพย์ของทางรุ่นพี่ผมเองนะครับแล้วก็
อืมครับครับ อืม ครับครับ
แล้ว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 ผมเนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่ว่าผมเห็นใครเนี่ยที่เขาเอ่อสนใจธรรมะ
ครับ
นะครับ ผมก็จะ
อืม
โทรศัพท์ไป ติดต่อแล้วก็มอบให้ทางเขานะอันนี้คือสิ่งที่ผมทำให้ประมาณนี้ครับ
ครับ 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 อืม ก็พี่พี่ เอฟ ซี ที่ชมอยู่นะครับ
ครับ
ใครอยากได้อ่า หนังสือพิจารณาธรรมคำสอนหลวงปู่อ่ะก็เดี๋ยวคอมเมนต์นะครับบอกว่าเฮียชุนเนี่ยเป็นแอดมินชื่อกลุ่มว่าอะไรนะ
ครับ
มีอยู่สองกลุ่มเอาแค่กลุ่มเดียวก็ได้
ครับ
อ่านะครับเดี๋ยวผมจะซีล็อกนะแล้วก็รวมเล่มส่งไปให้ฟรีๆเลยนะครับก็เดี๋ยวอ่า
อนุโมทนาสาธุครับ
นะครับ
ครับครับ
ก็อ่า ผมขออนุญาต ดูพระประจำตัวประจำกายของเฮียชุนหน่อย
อ๋อ ได้ครับก็วันนี้รู้น้องภูมิมาน้องภูมินี่เป็น
นะครับ
สายพระเครื่องหลวงปู่โตที่วัดถ้ำสิงโตทอง
วัดเท่า ครับ
ก็เลยจัดชุดที่เป็นวัดถ้ำมาโดยตรงก็คือจะมีองค์แรกก็จะเป็น
ได้ครับพี่
เป็นล็อกเก็ตไม้นะครับ
ได้ครับ
อันนี้ล็อกเก็ตไม้เลเซอร์
อืม
วาระ วาระบูรณะสถานที่กรรมฐานหลวงปู่นะครับตอนปีปีห้าเจ็ดนะครับ
อืม ตากล้องเห็นไหม อืม
นะครับอันนี้
อันนี้
จำนวนการสร้างสี่สิบห้าอัน
ความพิเศษนี้เป็นเป็นไม้อ่า
เป็นไม้ที่หลวงปู่นั่งเลย
กุฏิหลวงปู่เลย
ใช่ไม่ใช่กุฏิครับเป็นไม้สถานที่กรรมฐานเวลาเราไปวัดถ้ำเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นของกุฏิหลวงปู่
อืม ครับครับ
แล้วก็จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิม
ครับ
มองขึ้นไปด้านบนนะครับ
อ่า
ตรงนั้นจะเป็นสถานที่กรรมฐานของหลวงปู่ซึ่งในตอนนั้นนะหลังจากที่บูรณะกุฏิเสร็จแล้วเนี่ย
ครับครับ ครับ
มองแล้วว่าสถานที่กรรมฐานหลวงปู่อาจจะมีการถล่มลงมาได้
อืม อืมครับ
ทางผู้ใหญ่เขาก็เลยรวบรวมกำลังทรัพย์ ในการที่จะบูรณะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำของที่ระลึกโดยการที่เอาไม้ที่หลวงปู่นั่งนั่นน่ะ ไม้ชิ้นนี้เนี่ยเป็นไม้ที่มีทั้งสมเด็จพระญาสังวร แล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อเกษมหรือเกจิดังๆอ่ะ
อืมครับ
ไปนั่งสนทนาธรรมกับหลวงปู่เยอะนะ
อ๋อ
ซึ่งก็ทำออกมาได้แค่สี่สิบห้าอัน
ครับครับ
ครับอันนี้หมายเลขสิบห้าครับ
อืมถือว่า
ครับ
สร้างน้อยแล้วก็หายากมากๆเป็น
ใช่ครับอันนี้หมายเลขสิบห้าที่ผมได้
เรียกเป็นวัด เป็นเป็นมวลสารมงคลเลยเนาะ
ครับใช่ครับแล้วก็มี มีเอ่อ เส้นเกศาหลวงปู่
อืม
ครับ อันนี้เส้นเกศาครับ เส้นเกศานี้เป็นตะกรุดที่ใส่ในพระปิดตาครับ
อ๋อคือปิดตารุ่นอะไรครับเฮีย
ปิดตาที่ใส่กันทั่วไปเลยตะกรุดเนี่ยบางคนเข้าใจว่าตะกรุดเล็กนิดเดียวไม่ใช่นะตะกรุดเขายาวขนาดนี้นะ
จำได้ อ๋อที่ ปักลงไป อ๋อ อืม
นะตะกรุดนี้ยาวขนาดนี้เลยนะ
ครับครับนี่นะ
นะครับ ครับ แล้วก็จะมี นี้เป็นสมเด็จ เขาเรียกสมเด็จหลังแร่ครับปีสองพันร้อยสิบเอ็ดจะหายากมากครับของวัดถ้ำสิงโตทอง
อืม หายากเลยไหมครับ
ข้างหลังจะมีแร่อยู่
อืมฝั่งแรก
ครับ
หลังเป็นหลังเอ่อหลังเรียบเลยครับเฮีย
ใช่ครับมันจะมีหลายพิมพ์มันมีห้าพิมพ์
อืมอืม
มีบางพิมพ์ก็ข้างหลังก็จะมีเขียนก็มีครับเป็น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 ยัน
อืม เป็นเหมือนหมึกเหมือนอะไรเงี้ยเหรอเฮีย
อ่าถ้าเป็นหมึกก็เป็นมีนะเป็นตรง
อ๋อ
เป็นหลวงปู่ข้างจานด้วยดินสอเลยนะ
อืม
อ่าท่านจานดินสอนะแล้วก็จะมี ก็จะเป็น ก็จะมี
อืม
จะเป็นรูปหล่อ ของรุ่นเพชรรุ่งโรจน์
อืมปีสามห้า
ซึ่งจะมีอังคารของหลวงปู่
อืมครับครับ
อังคารหลวงปู่เป็นของสูง
อืมครับ
ก็จะมีสะสมไว้ก็จะมีใส่ไว้แล้วก็จะมีอันนี้เป็นปิดตาบูรณะกุฏิที่วัดถ้ำ
อืมออกวัดถ้ำ
ใช่เป็นเส้นเกศาเต็มเลยมีตะกรุดสองดอกอันนี้เขาทำพิเศษขึ้นมา
อืมอืม อืมครับครับ
ครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เหรียญรัชกาลที่เก้า
อืม
อันนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งแปด ฉลองสี่รอบหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก
อืมหลวงพ่อเสก
คือเหรียญรัชกาลที่เก้าเนี่ยเป็นเหรียญที่พูดถึงเรื่องของความเพียร
อืมครับ
คือผมเนี่ยทุกวันนี้การที่ผม
อืม
ลงเผยแพร่ธรรมะเนี่ยผมได้ความผมได้อำนวยความความเพียรจากในหลวงรัชกาลที่เก้านี่แหละเพราะรัชกาลหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นคนที่ท่านมีความเพียรมากนะครับ
ครับ ครับ อืม
ผมก็เลยจะ ของไว้ตลอดนะครับประมาณนี้ครับครับนะครับประมาณนี้ครับ
อืม ครับเฮีย นะครับก็ วันนี้ได้รับเกียรติจากเฮีย
ครับ
ให้ได้มาพูดคุยสัมภาษณ์นะครับ
ครับครับ
ก็ อ่าก่อนจะลา อี พี นี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมให้เฮียชุน ฝากอ่าถึงนักสะสมมือใหม่
ครับ
พ่อค้ามือใหม่เป็นแนวทางหน่อยครับเฮีย
ครับ ก็ยินดีครับก็คือจะบอกว่า เอ่อถ้าถ้าสิ่งที่อยากเอาฝากไว้ในเรื่องของความรู้สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ ครับครับ
ผมเนี่ยก็คือจะบอกว่าก่อนในอดีตเนี่ย
อืม
เราเป็นคนที่ยอมรับนะว่าเป็นคนที่ค้าขายเก่งมาก
ครับครับ
แต่เราความรู้เราไม่มีในเรื่องพระเครื่องนะ
อืมครับ
ผมเคยโดนผมเคยโดนคนหลอกเนี่ย
อืม
ว่าให้เอาพระไปขาย
ครับ
เพราะเขาเชื่อถือเราแต่จริงๆพระมันแท้พระมันไม่แท้
อืม โอ้โห
ในอดีตนะเพราะเราไม่รู้เรารู้ไม่ทันเขา
ครับ อืมอืมอืมครับ
พอสุดท้ายเนี่ย เราเหมือนตกไปอยู่ในบ่วงกรรมของการทำบาป
อา ครับ
โดยที่เราไม่ตั้งจะตั้งใจไม่ตั้งใจเราบาปไปแล้วล่ะ
อืมครับครับ
มันเลยต้องถอยออกมาให้เรารู้เรื่องของการที่ว่าความรู้สำคัญนะสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆเนี่ยหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุกวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนักสะสมหรือจะเป็นผู้พ่อค้าหรือจะเป็น
อืม อืม ครับ ครับ
ผู้แบ่งปันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเรียกตัวเองยังไงก็แล้วแต่หรือจะเซียนพระเนี่ย
อืมครับครับ ครับ
ความรู้สำคัญที่สุดแล้วก็ศีลด้วย
อืม เนาะ
นะฮะ หลวงปู่ท่านเคย คนเคยถามหลวงปู่ว่า ขายพระเป็นเซียนพระบาปไหมหลวงปู่ท่านบอกว่า
ครับ
ขายพระไม่บาปถ้าไม่หลอกคนเป็นเซียนพระไม่บาป
อืมโล่งใจ
ถ้ามีจริยธรรมงั้นคุณก็ไปตีความ
ครับ
บางทีเนี่ยคนขายของรุ่นใหม่ๆบางคนเนี่ย
ครับ
ตกเป็นเหยื่อของคนเก่าๆบางทีนะผมไม่ได้โทษว่าใครเก่าใครเนี้ยนะ
ครับ ครับ
คุณจำไว้เถอะว่าเล่นพระที่ถูกต้องนะคือต้องเล่นพระแท้สากล
อืม
อะไรที่ไม่สากลอย่าเข้าไปยุ่งแต่บางทีคนเราที่มันไม่หยุดเพราะอะไรวะหนึ่งมันขายได้สอง
ครับ อืม
พอรู้แล้วไม่หยุดเพราะว่า ถ้าหยุดแล้วไอ้ที่ขายไปก่อนหน้านี้จะพูดยังไง
อืม
ไม่เป็นไรเลยครับผมจะพูดให้ฟังนะพระบางรุ่นในอดีตแต่ผมเคยนะ
ครับ อืม
ที่ที่เป็นประเด็นผมไม่เอ่ยชื่อ
ครับ
ผมเคยขายไป แล้วผมเคยให้ปอดแบ่งให้บูให้บูชาไปแหละแต่วันหนึ่งพอผมพอมีคนมาเตือนผมแล้วผมรู้ผมหยุดนะ
ครับครับ ครับ ครับ อืมอืม
แล้วง่ายสุดหยุดแล้วทำยังไงเขามาคืนก็รับคืน
ครับ ครับครับ
แล้วคืนเราเสร็จเราก็ไปคืนคนที่ซื้อเรามา
ครับ
ถ้าเขาคืนคนที่ซื้อมาไม่ได้เราก็เก็บมันไว้
อืม
เก็บมันไว้แบบไหนก็ว่ากันไป
ครับครับ
แต่ส่วนใหญ่คนที่ไม่หยุดเนี่ยเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อแต่ผมแนะนำให้เลย
อืม
หยุดก็คือการหยุดกรรม
ครับ
หยุดเสร็จแล้วก็เลิกมันซะ
อืม
นะฮะแล้วก็ไปเคลียร์ปัญหามัน
ครับ
ไม่งั้นคุณก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนวงล้อ
วนลูปเลย
วงล้อธรรมจักรอะวงล้อกงกรรมกงเกวียนอะ
ครับครับ อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะใช้เหตุผลข้อเดียวคนนั้นก็ขายคนนี้ก็ขาย
ครับ อืมอืม
ไม่เห็นอะไรเลย
ครับ
แล้วก็มาว่าละ เสือกแค่แบบหาขอขอโทษนะครับ
อืม <laughs> ครับ
ว่าเสือกเพราะอะไรอ่ะคุณเนี่ย เงินมันเข้าตาคุณไงเข้าใจว่าใครใครก็อยากจะสบายอยากจะอะไรแต่สบายแต่สบายแล้วมันต้องถูกต้อง
อืมครับ ครับ อืมอืม
เออจะบอกให้ฟังอันนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ครับ ก็ก็ประมาณนี้ก็คือ
ครับ
เล่นพระไม่ว่าจะเป็นนักสะสมหรือพ่อค้าก็
ใช่ใช่
ศึกษา
ความรู้อ่าความรู้ความรู้แบบสากลอืม
ศึกษาก่อนเนาะหาความรู้ อืม เพื่อที่จะจะจะได้ไม่แบบเอ่อผิดทางเนาะเฮียเนาะ
หา อืม ใช่ใช่ครับ
สะสมผิดทางหรือว่าแบบเล่นพระผิดทาง
ใช่ ใช่ใช่
ศึกษาสะสมกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้คำแนะนำหรือใครอยากอ่าสอบถามหรือว่าได้ได้ความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็มา
ใช่
ติดตามเฮียชุนได้
ครับ
นะครับเข้ามากลุ่มเฮียชุนนะมาหาความรู้มาหาพระแท้นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้เฮียชุน ฝากช่องทางการติดตามการติดต่อกลุ่มอีกหนึ่งรอบครับเฮีย
ครับก็มีนะครับถ้าเป็น Facebook ของผมเองก็เป็น Facebook ชุนพินัยธรรมนะครับนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มนะครับก็จะทำเป็นกลุ่มของผมเองเลยสองกลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มหลวงปู่โต๊ะพินัยธรรมนะครับนะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มพินัยธรรมหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งกลุ่มพินัยธรรมหลวงปู่โต๊ะจะไม่มีการซื้อขายใดทั้งสิ้นนะครับจะเป็นการที่จะเผยแพร่ธรรมะหลวงปู่นะครับหรือการของหลวงปู่เพื่อเห็นถึงความเมตตาที่หลวงปู่มี
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ อืมครับครับ
นะครับและส่วนอื่นก็จะเป็นกลุ่มที่ผมไปเป็นแอดมินอีกหลายๆกลุ่มนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็ช่องทางการที่ให้ความรู้ก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ
ครับ
YouTube ผมก็มีทำเป็น ชุนวินัยธรรมครับ YouTube นะครับก็จะเป็น
ครับ
ทำเป็นเป็นแนวที่เรื่องของการที่ไม่ได้มีในนั้นไม่ได้มีสอนดูพระนะครับจะไปสอนในเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตเรื่องของมิจฉาชีพเขาเป็นยังไง
ครับ อืมอืม ครับ
เขาอะไรยังไงให้เรารู้ท่านเพื่อการพ้นทุกข์ต่างๆนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม ครับครับ อืม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับก็วันนี้ต้องขอบพระคุณเฮียชุนมากๆนะครับเฮียขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ยังไงกันบ้างครับนะกับ อี พี นี้ นะก็ นะครับใครที่ชอบ อี พี นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ นะช่อง YouTube นะครับภูมิบารมี เอฟ ซี นะครับนะส่วนนะครับเพจ Facebook นะครับภูมิบารมีหลวงปู่โต เอฟ ซี นะครับมีไลฟ์สดแบ่งปันพระเครื่องนะครับแทบทุกวันเลยนะก็ นะครับใครที่ชอบนะครับคอนเทนต์แบบนี้นะนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับนะ อี พี หน้านะครับผมจะทำคอนเทนต์นะครับแบบไหนให้พี่ดูนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์พี่เพียงเท่านี้นะครับเจอกัน อี พี หน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ